โอเค
มายัง สวัสดีก่อนนู่นวันนี้เราได้บรมครูต้อง
ทุกคนจะ นะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถวายตัวก่อน <laughs> นี่อาจารย์ด้วยจริงๆอยากจะบอกว่าวันนี้ครั้งแรกในชีวิต
อ่า จากเอ็ดดี้ซูซู
ครั้งแรกในชีวิตที่บาบาร่าไม่เคยร้องเพลงเลยแต่วันนี้เพลงนี้อยากจะบอกว่า
ครับ
อาจารย์ก้องต้องเรียก
ป๋าออสเดี๋ยว
ใช่
ว่าบรมครู
พรุ่งนี้เขาไปเก็บวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เราสองคนเนี่ย
อยู่ข้างนอก
ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆนะคือว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้ง6-7
โอเคครับพรุ่งนี้
ปีแล้วก็ทะเลาะกันกัดกันแล้วก็มาดี
คืออย่างนี้
นี่เป็นรายการ
กันตลอดเวลา
ด้วยเนื้อหาเพลงเนี่ยชอบกินใจตรงที่ว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยเอ๊ะแต่งมาเป็น10เพลงเลยครับหรือว่ากี่เพลง
ครับผม
ปีแล้ว
เป็นร้อยเพลงครับอ๋อเพลงนี้สิบประมาณ10
แต่งมา 10 ปี
ปีแล้ว
เพลงนี้ที่บาบาร่าถือเนี่ยเป็น10 ปีแล้วนะแต่ไม่คิดว่าเราจะได้ร้องวันนี้ต้องแบบว่าขอบคุณจริงเลย
ที่จะเป็นของเรา
ครับผมครับ
แล้ววันนี้
ค่ะ
ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ทนฟัง
ก็ต้องฟังค่ะต้องฟังทั้งนั้นค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้กระหน่ำวิทยุก่อน ครั้งแรกนะเดี๋ยวเราฟังกันแล้วกัน
นี่วันนี้อาจารย์เอ็ดดี้ให้เกียรติ
นี่อาจารย์ให้เกียรติสวัสดีอาจารย์ด้วย
ขึ้นมาจาก น้าแอดคาราบาวมา
นี่ให้เกียรตินะอาจารย์เราติดตามมาตั้งนานแล้ว
อ่า อ่า
วันนี้อาจารย์แต่งเพลงแล้วอาจารย์เกี่ยวกับเพลงหมดเลยเนาะสมัยก่อน
ตัวจริงเสียงจริง
อยู่ให้กับน้าแอดคาราบาวตลอดเลย
อ๋อ เนาะแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
อาจารย์แล้วเป็นได้ไหมดีเจมาร้องเพลงได้ไหมอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยดนตรีไม่มีพรมแดนหรอกดนตรีไม่มีขอบเขตดนตรี
ไม่มีแดนใช่
ไม่มีเส้นแบ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกอาชีพสามารถร้องเพลงได้ สามารถปลดปล่อยได้
อยู่ที่ใจรักไหมหรืออะไรอาจารย์
อยู่ใจรักใจรักถึงจะร้องแบบไม่เก่ง
ครับ
แต่ร้องด้วยความรู้สึก
อย่างบาบาร่าไม่เคยร้องเพลงมาก่อนอาจารย์มาร้องวันนี้วันแรกนะ
นั่นแหละไม่จำเป็นต้องเก่ง
อ๋อไม่จำเป็นเหรอครับ
ไม่จำเป็นต้องเก่ง
เต้
เราถ่ายทอดออกมาจากใจเลยครับ
จากใจถึงจะร้องเพี้ยนแต่ก็จากใจ
อ๋อ
อ่าใช่
คิดง่าย
นี่ต้องขอขอบคุณจริงนี่อาจารย์เห็นไหมสอนแล้วนะ
แล้วอย่างบายเนี่ยค่ะร้องลูกทุ่ง
ๆครับ
แล้วแต่เราไม่เคยร้องเพื่อชีวิตเลย
ครับอะไรก็ได้เพราะว่า
ให้ใส่สไตล์
มันไม่มีกำแพงกั้นไง
ครับ
ค่ะ
มันข้ามกันได้ข้ามกันได้หมด
อืม
มันแลกเปลี่ยน วิธีกันได้
อ่า
ได้หมดเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นภาษาเดียวกันนะ
ใช่
โอ้นี่บรมครูสอนนะวันนี้เธอต้องจดจำเนาะ
ใช่เพราะอาจารย์เขาอยู่เบื้องหลังศิลปินรุ่นใหญ่หมดเลยไม่เป็นน้าแอดคาราบาวพวกมาริโอน่าหรือจะเป็นใครหลายคนคนดังคืออะไรซูซูทั้งหมด
ไม่ จริงๆเหมาหมด
เหมาหมดหมดเลย
จริงๆแล้วบาบาร่าตื่นเต้นมากถึงอาจารย์ว่าเอ๊ะเราเคยติดตามผลงานแต่วันนี้มาเจอตัวจริง
ครับ หนึ่งในตองอูเลยคือตรงนี้เลยมือเบสนี่
ไม่คิดว่า เราสองคนจะโชคดีที่อยู่ข้างบรม
ครับ โอ้โหครับ
เอาเป็นว่าวันนี้บาบาร่าเปิดซิงมาเป็นนักร้องศิลปินอวยพรให้หน่อยอาจารย์อวยพรหน่อย
อาจารย์
ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราทำอะไรก็ตาม ขอมีความสุขใจในการกระทำนั้น และการกระทำนั้นน่ะมันจะมีผลบวกกับพลังที่เรา เผยแพร่ออกไป มันมีแต่บวก
โอ้จะบวกเนาะ
ไม่มีลบหรอกมีแต่บวก
ใช่ใช่
ขอให้ผู้แต่
ขอให้ใจ
คนลุกเรามาฝากฝั่งบรมครูแต่งเพลงก่อนนี่
งเพลงขอพร ขอ
ครับผม
คือ
พรจากผู้แต่ง
ครับ
อาจารย์ก้องพิภพร็อกเจ้าสัว
ครับผม
นิดนึงแต่งเพลงนี้มายังไงครับตอนแรก
ครับดีครับดีครับ ก็
เรื่องกัน
ความรู้สึกนี่คือเขียนเพลงคือเห็นคนเขาทำเกี่ยวอกหักรักคุณตุ๊กเมินเยอะเราก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนแนวบ้างเป็นเพลงแนวพ่อบ้างแนวแม่บ้างแล้วก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเพื่อนบ้างที่ดีมีความหมายก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเอาเพลงนี้มากับ
ครับ
คนหลายๆคนที่มีเนื้อหาตรงแบบนี้ด้วยครับ
อ๋อ แล้วทราบข่าวว่าเพลงนี้ที่บาบาร่าถืออยู่เป็น10 ปีแล้วเหรอครับ
10กว่าปีครับใช่ครับ
ที่แต่งมา
ใส่ก็
แล้วทำไมถึงมาเจอคู่เราเพราะอะไรเล็งเห็นอะไร
หาคนร้องไม่ได้เพราะ
อ๋อจริงเห
เวลา
ว่า
รอ
มันน่าจะเป็น
ค่ะ
เอ๊ะ
คู่ที่ต้องร้อง
อ๋อน่าจะ
แต่ว่าไม่มีอย่างนะ
ครับ
อันนี้นะ
ครับครับ
ครับ
ผู้ฟังผมอยาก ให้แต่งเพลงนี้ได้ไหม
ครับผม
เพลงแตกแยก
แตกแยก ได้ครับ
พ่อแม่เลิกกัน
อ๋ออย่าพึ่งเลยเราเป็นเพื่อนก่อนอาจารย์เพลงนั้นเพลงต่อไปตอนนี้เป็นเพื่อนก่อนเดี๋ยวเราติดตามเข้าห้องอัดนะแต่ว่าขอซ้อมก่อน
ดีครับเดี๋ยวจะได้สดๆให้ฟังไงครับได้ครั้บ
ขอบคุณครับ ได
ค่ะ
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยเดี๋ยวซ้อมกันก่อนซ้อมก่อนซ้อมเที่ยวนึง
ครับผม ได้ได้
เรา ซ้อม